กลับมาชมกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงสุดท้ายแล้วแต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้แน่นอนนะครับว่าห้างสรรพสินค้า Robinson สาขา Phitsanulok เนี่ยเขาคืนกำไรให้กับลูกค้าเยอะแยะมากมายทีเดียวช่วงที่แล้วคุยไปถึงส่วนลดขนาดที่ลด 50% ก็ยังมี
ใช่ค่ะ แม้กระทั่งเพชรนะคะ จะซื้อให้คู่รักสักชิ้นหนึ่งนะคะ
อืม
50%เลยนะคะ ราคามันมีตั้งแต่แบบ นะหลักพันขึ้นนะคะ
ครับครับแล้วก็เข้าใจอยู่แล้วว่าราคาของเพชรเนี่ยไม่ธรรมดา
จ้ะ ใช่ค่ะแต่ถ้าคนไหนได้รับไปนี่สุดๆเลยเนาะ
ราคาของทองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นั่นสิฮะ
เออนะเดี๋ยวสักอันนี้ไหมคะ
โอ้โห ไปสักวันนะฮะคุณผู้ชมครับอาจจะไปเจอผมอยู่แถวนั้นวนเวียนวนเวียนกันอยู่
สักวันหนึ่งนะคะ ค่ะ ใช่นะคะ ค่ะ
นะครับเอาละทีนี้มาดูในช่วงนี้กันบ้างนะฮะเห็นว่ายังมีอีกกิจกรรมหนึ่งน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับเป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับนาฬิกากันบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่ชอบให้แขนของคุณเนี่ยไม่ว่างเนี่ยไปดูได้เลย
นาฬิกาเครื่องประดับ ได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
สวยล้ำนะคะนำเทรนด้วยนาฬิกาและเครื่องประดับนะคะ ครบเซตเลยนะคะ ในงานนะคะ p c u s Watch and Jewelry ค่ะที่
อืม
Robinson นะคะ เรานาฬิกาเราจะอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ แล้วส่วนของเครื่องประดับเพชรหรือว่าเครื่องประดับเราจะอยู่ที่ชั้น 1 นะคะ มีแบรนด์อะไรบ้างที่นำมาลดราคาหรือเอานำมาเสนอลูกค้าก็คือจะมีในเรื่องของแบรนด์นะคะทั้ง Casio นะคะ Seiko Citizen นะคะ แล้วก็ Mido Rado นะคะ Jubilee แล้วก็อย่างที่บอกไป Primago นะคะ สินค้า New Collection ลดสูงสุดถึง 30% เลยนะคะ
เรียกได้ว่ามันเยอะมาก
แล้วก็ ใช่ รายการนี้เราจะมีตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 19 เลยพลาดวันใดวันหนึ่งนี่คือไปได้อยู่นะคะ
ครับ ถึง19นะฮะ
ใช่ค่ะ ถึง 19 กุมภาเลยค่ะ
วันที่10เนี่ยถ้าจำไม่ผิดวันศุกร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราจะเริ่มงานวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็โอเคอยู่เนาะลูกค้าช้อปปิ้งได้นะคะ
วันศุกร์นี้ อืม ใช่นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ของนาฬิกายังเยอะกว่านี้ใช่ไหมฮะ
เยอะกว่านี้ค่ะ เราเยอะมากแบรนด์ร่วมประมาณเกือบ
อืม
40 แบรนด์นะคะ
นะครับ
SB อะไรก็มีค่ะลดสูงสุด
แต่ว่า วันนี้ที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการยกตัวอย่างเท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ลองไปดูกันละกัน
ค่ะ
นะครับใครชอบแบบไหนชอบยี่ห้อไหนเนี่ยไปเลือกกันได้รับรองไม่ผิดหวัง
ถูกต้องค่ะ
30% นะครับคุณผู้ชม
30% ค่ะที่เป็น New Collection แล้วก็มีลดมากกว่านั้นอีกอย่างที่บอกนะคะที่อาจจะเป็นลดรุ่นที่อาจจะลดกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
มากกว่า50%
โอ้น่าสนใจนะครับน่าสนใจ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็น New Collection ได้เลยค่ะ ไปถึงคือจะมีเลย 30% เลย
นี่ถ้าเป็นผมไปผมใส่สองมือกลับมาเลยนะ
ได้เลยค่ะ จะ service น้องพร้อมที่จะ service ได้เลยค่ะ
นะครับเอาละทีนี้พูดถึงเรื่องของนาฬิกาไปแล้วนะครับตกแต่งหรือว่าดูแลตัวคุณสวยแล้วหล่อแล้ว
ค่ะ หน้าผมไปหมดละ
ออกไปช่วยเหลือสังคมกันนิดนึงแล้วกัน
ได้ ได้
เห็นว่า Robinson เองก็ร่วมกับ
ร่วมกับบริษัท ICC ค่ะในเรื่องของแบรนด์
ICC นะ
Aero
ครับ
นั่นคือเราทำโครงการนี้มาผ่านมานี่เป็นถ้าร่วมกับ Aero จริงๆ คือ 2 ปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ครับ
ก็คือช่วยช้างกลับบ้านนะคะ ส่งช้างเข้าสู่ป่านั่นเองนะคะ
อืม
คงเห็นรายการที่ผ่านมาเมื่อ 2 ปีแล้วก็ปีที่ผ่านมา
ครับ
ปีแรกถ้าจำไม่ผิดปี 43 เราส่งเข้าไป2เชือกที่จังหวัดลำปาง
อืม
แล้วปีที่ผ่านมาอีก2เชือกนะคะ ก็คือสินค้าแอโร่ที่เป็นตัวโปโลและมีรูปช้างค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เราขายตรงนั้นแล้วก็คือไม่ได้ว่าขายในราคาเต็มด้วยนะคะเรามีการปรับลดราคาให้กับลูกค้าด้วย
ครับ บอกว่า 40%
แล้วใช่งานนี้ตอนนี้นะคะในช่วงนี้ 40% เลยค่ะ
โอ้โห
ที่เป็นในเรื่องของแอโร่ช้างตัวนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมีหักรายได้ส่วนหนึ่งเอาไปช่วยช้างกลับบ้านก็คือคืนสู่ป่า ซึ่งก่อนที่เราจะคืนสู่ป่าเราก็ต้องเอาช้างมาแล้วก็ต้องไปเลี้ยงดูปูเสือเขาเหมือนกับฝึกให้เขาเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตของตัวเองที่ป่าเองเนี่ยค่ะ
อ่าใช่ อืม
ก็คือก่อนนะช่วงนั้นอีกค่ะ
ครับ
ก็คืออาจจะใช้งบประมาณเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็อยากจะให้ทุกท่านที่ซื้อสินค้าในกลุ่มของที่เป็นรูปช้างเสื้อช้างไปแล้วเนี่ยได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะคะ
ถ้าพูดกันแบบนี้เรื่องของการปล่อยช้างคืนสู่ป่านะฮะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม
ค่ะ
Robinson ถึงให้ความสำคัญกับการปล่อยช้างคืนสู่ธรรมชาติทำไมครับ
หนึ่งเราเป็นอนุรักษ์ช้าง
อืม
อย่างตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าค่อนข้างที่จะ
ครับ
เขาเหมือนกับว่าคือมันเริ่มยิ่งคนอยู่เยอะป่ามันก็จะลดลงนะคะสัตว์ป่าก็จะเริ่มน้อยถอยลงช้างเราก็เป็นช้างไทยอย่างจังหวัด
ครับ อืม ครับ
Phitsanulok เราใช่ไหมคะก็เป็นช้างที่ช่วยชาติมาตลอดใช่ไหมคะก็คือตรงนี้ส่วนหนึ่งก็คืออยากจะอนุรักษ์ไว้นะคะแล้วก็
ใช่ ช้างเองก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติเราด้วย
ใช่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศเราด้วย
ถ้าหมดไปเนี่ย
ส่วนหนึ่ง ก็หมดอะค่ะอีกหน่อยจะสอนลูกว่ายังไงดีเห็นแต่รูปไม่ได้เห็นตัวจริงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะอนุรักษ์ส่วนนี้ไว้อะค่ะ
เอกลักษณ์ชาติก็หมด อืม อืม นะครับคุณผู้ชมครับก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องของการอนุรักษ์ช้างนะครับสัตว์ป่าเนี่ยอยู่คู่กับประเทศเรามาช่วยกู้ชาติกู้เมืองมาก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมเราไม่ช่วยเขาบ้างเท่านั้นเอง
ใช่อย่างจังหวัดเรานี่เนาะ
นะครับ อ่านะครับ
จังหวัด Phitsanulok เรา
เอาละฮะมาต่อกันที่อีกจุดหนึ่งเป็นกิจกรรมค่อนข้างที่จะตระการตาและใครหลายคนเนี่ยเฝ้ารอเหลือเกินนะครับเพราะว่าการเดินแฟชั่นบางครั้งอาจจะธรรมดาไปแต่ว่า
อ่า ปลายเดือน ใช่ค่ะ
Phitsanulok ถ้าเกิดจัดขึ้นมาโดย Robinson ในครั้งนี้แล้วไม่ธรรมดา
ค่ะ
ไม่ธรรมดายังไงบ้างครับพี่
สำหรับลูกค้า Robinson สำหรับลูกค้าสาขา
อืม
Phitsanulok หรือจังหวัดใกล้เคียงเลยนะคะก็คือเราจะมีนะคะ
ครับ
Robinson ร่วมกับวาโก้นะคะชุดชั้นในที่ออกมาแบบมี
ครับ
diamond ก็คือจะประดับด้วยเพชรนะคะของนะคะคริสตัลนะคะของสวารอฟสกี้นะคะ
อืม ครับ
ซึ่งนะคะเราจะมีจัดรายการนำสินค้ามาขายแล้วนะคะแล้วก็มาให้ลูกค้าได้สัมผัสแล้วนะคะเรายังจะมีแฟชั่นโชว์ค่ะ
แฟชั่นโชว์แบบไหนฮะ
แฟชั่นโชว์ แบบแฟชั่นโชว์ใส่ชุดชั้นในเลยค่ะ
นี่แหละฮะ
ค่ะไฮไลท์เลยค่ะสำหรับ
ที่ทีมงานของผมเฝ้ารอ แต่ไม่ใช่ผมนะครับทีมงานของผมเฝ้ารอ
ค่ะเชิญทั้งทีม เชิญลูกค้าด้วยเชิญทีมงานด้วยค่ะคือเราจะมีงานกันในวันที่25 กุมภานี้นะคะใช่ค่ะวันที่
อืม 25 นะฮะ คือตัวแฟชั่นตัวนี้เนี่ยไฮไลท์ก็จะอยู่ในเรื่องของการตกแต่ง
ใช่ค่ะตกแต่งแล้วก็ตัวสินค้าที่เป็น
ใช่ไหมครับ
New Collection ของ Waco นะคะ
อืม
แล้วอย่างที่บอกว่าตกแต่งด้วยคริสตัลของ Swarovski นะคะแล้วมีรูปแบบออกมา
อืม
แล้วก็ส่วนตัวนางแบบของเราก็จะมีวิวัฒนาการในการแต่งตัวทั้งเซตของเขา
ครับ
นะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ โชว์เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
อืม นั่นหมายความว่าเรื่องรูปแบบของชุดชั้นในในรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นสปอร์ตมากขึ้นหรือว่ามีทุกรูปแบบ
เต็มที่ใน ถ้าเป็น diamond เราจะไม่เน้นสปอร์ตเท่าไหร่ค่ะ
อืม
จะเป็นเหมือนกับ
หรูหรา
beauty แล้วก็หรูค่ะ
อืม
ก็คือจะเป็นในเรื่องของเหมือนกับจะมีช่วงเดี๋ยวนี้เราจะมีว่าการใส่ชุดชั้นในไม่ใช่ใส่ชุดชั้นในอย่างเดียวแล้วนะ
ครับ
คือใช้ชุดตัวนั้นออกงานปาร์ตี้เลยก็ได้ หรือจะไปช้อปปิ้งหรือเดินไหนก็ได้ที่โชว์ได้ทั้งชุดเลยค่ะ
อืม
แล้วอาจจะมีพอปนิดหน่อยที่เราใส่ทับไปกับเสื้อตัวนั้น แล้วก็ออกโชว์ได้เลย
ครับ
ไม่จำเป็นที่ต้องใส่ไว้ข้างในเหมือนสมัยก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ก็คืองานนี้เนี่ยจะเริ่มวันที่เท่าไหร่นะครับ25
ค่ะ ถ้าเราจะขายสินค้านะคะแล้วก็แนวสินค้าตัวใหม่เข้ามานะคะ
ครับ
18 ถึง 29 นี้ค่ะ
18ถึง 29
แต่ตอนนี้สินค้า diamond ก็เริ่มเข้ามาในสาขาเราค่อนข้างเยอะแล้วที่เป็นรูปแบบใหม่ๆนะคะ
อ๋อ ไปเลือกดูก่อนก็ได้แล้ว
ไปเลือกดูก่อนได้เลยค่ะในวันนั้นคุณก็ใส่มาร่วมงานได้เลย
อืม อา
นะคะ
นะครับอาจจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆแตกต่างจากคนอื่น
ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้เราก็มีรายการค่ะ ในส่วนของ diamond คือมันจะมีอีกตัวหนึ่ง diamond ที่ออกตัวมาปีก่อนๆนะคะ
ครับ
เราก็จะเอามาลดนะคะ สูงสุดนะคะ40 50 60 แล้วแต่ขนาดแล้วแต่แบบแล้วแต่รุ่นตัวนั้นนะคะที่ออกมาแต่ในแต่ละปี
อืม
เราก็จะมีรุ่นก่อนหน้านี้เอามาปรับลดราคาให้ลูกค้าด้วยนะคะ แต่ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณน่าจะไม่เกิน 30% นะคะ ถ้าคือช่วงที่นางแบบเดินแบบมานะคะ จะประมาณนี้ค่ะ
อืม
แต่ในวันงานนะคะเราจะมีคูปองนะคะ ในส่วนของกิฟต์นะคะ แจกให้ลูกค้าด้วย เพื่ออาจจะเอามาใช้ซื้อสินค้าในตัวนี้ จะร่วมมากๆก็ลดอยู่ที่ประมาณร่วมๆ 40% นะคะ
โอ้โฮ
ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ
นะครับ ลดแลกแจกแถมนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องไปลองเลือกชมกัน
ใช่ค่ะ และมีของพรีเมียมด้วยค่ะ
นะครับที่สำคัญเนี่ยโอ้โฮสินค้าอย่างที่บอก
ค่ะ อลังการแน่
ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 29เนี่ยเยอะแยะนะครับสำหรับกิจกรรมของ
จนถึง ค่ะ
Robinson ที่นี่และเชื่อนะครับว่า
ค่ะ ทุกเดือน
พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยได้รับประโยชน์แน่ๆนะครับจากเรื่องของสินค้าพวกนี้
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ แล้วเราก็จะมีอย่างนี้ให้กับ ลูกค้าของเราทุกๆเดือนค่ะ
ทุกๆเดือนด้วย
ค่ะ เราจะพยายามเน้นทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ
อา
ขอให้เข้ามานะคะ เราจะมีกิจกรรมหมุนเวียนให้เรื่อยๆ
ได้ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ขอขอบคุณนะครับท่านอนงพันธ์นะครับพงษ์พิทักษ์ท่านผู้จัดการฝ่ายการขายนะครับของห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
Robinson สาขา Phitsanulok ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับคุยเจาะเกาะกระแสเราสองคนและก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ